ปัจจุบันนี้มีคนมากมายนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีปัญหาชีวิตค่ะ อาจจะยังหาตัวตนไม่เจอ หรือว่าอาจจะยังหาทางออกไม่ได้ต้องการที่จะมีสิ่งที่มาชี้แนะนำทางนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากมายสำหรับหลักสูตรที่เรียกกันว่า NLP หลักสูตรนี้คืออะไรจะสามารถช่วยชีวิตคนให้เจอความสว่างของชีวิตได้จริงหรือไม่ติดตามกันได้ใน Inside Out ค่ะ หลายคนอาจเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างถึงหลักสูตร NLP ที่ปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย NLP คืออะไร เรียนรู้ไปเพื่ออะไร เหมาะสำหรับใคร และสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เป็นสิ่งที่ชวนสงสัยไม่น้อย บางคนเข้าใจว่า NLP คือการสะกดจิตใต้สำนึกเพื่อการบำบัด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วถือเป็นศาสตร์ที่ใกล้เคียงกันมากแต่ว่าหลังคาของ NLP จะใหญ่กว่ามาก และแตกแขนงไปอีกหลายสาย การบำบัดก็คือสายหนึ่ง การพัฒนาบุคลากรก็อีกสายหนึ่ง ในตอนนี้ถือเป็นการมุ่งเน้น NLP เพื่อการพัฒนาบุคลากร เป็นอย่างไรลองหาคำตอบกันดูค่ะ NLP ย่อมาจาก Neuro Linguistic Programming Neuro คือประสาทของเรา รวมถึงประสาทสัมผัสด้วย Linguistic คือภาษาหรือการสื่อสารทั้งที่เป็นภาษาพูดและไม่ใช่ภาษาพูด สื่อสารกับตัวเองและสื่อสารกับผู้อื่น Programming คือการติดตั้งโปรแกรมต่างๆ คล้ายกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หากชอบก็ใช้ต่อไป อยากให้ทันสมัยก็อัปเกรด และถ้าไม่ชอบก็ uninstall หรือว่าไม่ติดตั้งได้
NLP นะคะก็เป็นศาสตร์ในการพัฒนาตนเองนะเป็นคล้ายๆกับจิตวิทยาที่เราสามารถใช้ศักยภาพของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด มันเป็นการใช้โปรแกรมด้วยชุดคำสั่งภาษาบางอย่าง เพื่อให้เราประสบความสำเร็จนะ
ว่ากันว่าทักษะหรือความรู้ด้าน NLP ช่วยทำให้เรามีผลงานดีเยี่ยมได้บ่อยขึ้น หลักสูตร NLP ที่ว่านี้เกิดมาจากการสังเกต การสกัดเอารูปแบบการคิด การรับรู้และกระบวนการสื่อสารของมนุษย์ เพื่อค้นหาในรูปแบบแห่งความเป็นเลิศ เมื่อพูดถึงความเป็นเลิศ หลายคนอาจตกใจถอยไปก้าวหนึ่ง ว่านี่กำลังจะมีการขายไอเดียอะไรหรือเปล่า เพราะบางคนไม่ได้ต้องการความเป็นเลิศ แต่แค่อยากจะสุขสบาย นี่คือสิ่งที่วิทยากรผู้สอนพยายามจะสะท้อนออกมา ว่าความจริงแล้ว มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง สามารถบรรลุเป้าหมายอะไรก็ได้ที่ต้องการ จึงเป็นที่มาของชื่อแบรนด์ว่า Excellence Resources ซึ่งเชื่อว่าเราทุกคนมีทรัพยากรเพียงพอในตัวเองอยู่แล้ว ทุกคนสามารถทำอะไรได้สำเร็จก็ได้ หรือทำให้ยอดเยี่ยมที่สุดก็ทำได้
เป็นศาสตร์ที่เกิดขึ้นในอเมริกาประมาณสัก สี่สิบ ปีที่แล้ว โดยมีบุคคลอยู่สองท่านคือริชาร์ดแบลเลอร์แล้วก็จอห์นไกลเดอร์ โดยสองคนเนี้เขาพยายามหาวิธีที่จะถอดรหัสความสำเร็จของคน แล้วก็พยายามที่จะทำซ้ำโดยเอารหัสที่ถอดออกมาเพื่อจะสร้างความสำเร็จให้อีกคนหนึ่งก็เกิดวิชา NLP แล้วหลังจากนั้นก็มีนักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการอีกเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาช่วยกันค้นคว้าเกี่ยวกับ แล้วก็ plug in เข้าไปใน NLP จน วิชา NLP นี่ก็ ขยายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็โด่งดังในอเมริกานะครับ แล้วก็ขยายตัวไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว
วิทยากรบอกกับเราว่าเมื่อได้ศึกษาศาสตร์ NLP อย่างลึกซึ้ง เราจะเกิดความตระหนักว่าเราเป็นได้มากกว่าที่คิด เรามีศักยภาพเปี่ยมล้นมากกว่าที่เราได้ใช้ บางคนเพียงแค่ตระหนักก็สามารถเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเองได้ หาทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองที่จะมุ่งไปข้างหน้าได้ และสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ด้วยว่าผลลัพธ์จากแต่ละทางเลือกนั้นคืออะไร ดังนั้น NLP จึงถูกนำไปใช้ในวงการธุรกิจ วงการการศึกษา วงการกีฬารวมไปถึงวงการสุขภาพ มีการใช้ศาสตร์ NLP สำหรับการสื่อสารมีประสิทธิภาพ NLP สำหรับการนำเสนองานที่ทรงพลัง การเจรจาต่อรอง NLP สำหรับการขาย NLP สำหรับการพัฒนาตัวเอง NLP สำหรับการดูแลสุขภาพ NLP สำหรับกีฬากอล์ฟ เป็นต้น
มันจะเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะว่าในกรณีที่เราอาจจะมีโปรแกรมที่มันฉุดรั้งเรา เราก็จะเข้าไปจัดการโปรแกรมนั้นให้มันไม่สามารถส่งผลเสียกับเราได้ ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะลงโปรแกรมใหม่ที่เป็นประโยชน์กับคนคนนั้นเพื่อสนับสนุนให้คนนั้นก้าวหน้าไป ทีนี้พอลงโปรแกรมใหม่ค่ะ มัน มันก็ต้องถูกนำไปใช้ถูกไหมคะ ก็อาจจะมีเขาเรียกว่า reinforcement program ก็คือว่าให้คนคนนั้นค่ะมีพฤติกรรมใหม่ๆ เช่นในช่วงประมาณสักสามสัปดาห์ ก็จะเกิดเขาเรียกว่า neuron pathway คือระบบประสาทในสมองมันจะมีทางเดินสมอง ทางเดินประสาทใหม่ จนกระทั่งเขากลายเป็นพฤติกรรมใหม่ แล้วก็พฤติกรรมใหม่นำไปสู่ความเชื่อใหม่ๆ ก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ แล้วที่มันเจ๋งมากก็คือว่าเมื่อเขาสามารถมีโปรแกรมที่สนับสนุนให้เขาประสบความสำเร็จได้ เขาสามารถทำซ้ำมันอีกกี่ครั้งก็ได้ในเรื่องอะไรก็ได้
โดยคอร์ส NLP ที่จัดจะแบ่งเป็น สอง ประเภท คือ หนึ่ง จัดให้องค์กรบริษัท และ สอง จัดแบบ Public คือสำหรับบุคคลทั่วไป โดยในแบบที่หนึ่งจัดให้องค์กรจะเป็นการนำศาสตร์ NLP ไปประยุกต์กับวัตถุประสงค์ในการจัดการฝึกอบรมในหัวข้อต่างๆ เช่นหลักสูตรพัฒนาผู้นำ การสร้างทีมให้เป็นเลิศ การขายการบริการ การสื่อสารมีประสิทธิภาพ เป็นต้น แต่ก็มีหลายองค์กรที่ให้สอน NLP เพื่อให้เข้าถึง Inner หรือตัวตนภายในของบุคลากร เพื่อให้ทำงานอย่างมีความสุข ปลดล็อกสิ่งที่ขัดขวางประสิทธิภาพการทำงาน ทำให้ใช้ศักยภาพบุคลากรได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นต้น ขณะนี้บริษัทเอกชนก็สนใจวิชา NLP มากขึ้น และเราก็มีการใช้ NLP เพื่อพัฒนาบุคลากรในองค์กรเป็นหลัก เพราะเชื่อว่าเมื่อคนผู้นั้นสามารถปลดปล่อยจากสิ่งฉุดรั้ง จะสามารถใช้ศักยภาพได้มากขึ้น มีความภูมิใจและมีความสุขในการทำงานมากขึ้น ปัจจุบันก็มีการสร้างสรรค์หลักสูตรอยู่มากมาย เช่นรหัสลับสู่ความสำเร็จ รวมไปถึงหลักสูตรที่มีวัตถุประสงค์ปลดล็อกสิ่งฉุดรั้ง หลักสูตรเพื่อการค้นหาพรสวรรค์หรือจุดแข็ง ศักยภาพที่ซ่อนเร้นทั่วไป หรือแม้แต่หลักสูตรเพื่อทะลุกรอบความคิด และชีวิตแบบเดิมๆ สู่ชีวิตและเป้าหมายที่ใฝ่ฝัน ท่านที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้จากข้างล่างนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าชื่อของหลักสูตรแล้วก็วิธีการในการที่จะบริหารจัดการรวมถึงวิธีการในการเสนอแนะถ่ายทอดมุมมองต่างๆนะคะจะมีประโยชน์กับคนหมู่มากยังไงก็ตามนะคะต้องติดตาม step ต่อไปก้าวต่อไปของ NLP นะคะว่าจะมีประโยชน์กับชีวิตมนุษย์เนี่ยอย่างไร และโอกาสที่จะไปข้างหน้าเขามีโอกาสจะต่อยอดอะไรกันอีกได้บ้างนะคะ ติดตามกันได้ในช่วงนี้เรื่อยๆค่ะ